โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวการเซตเครื่องนะ ของ Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ก็ ใส่ซิมก็ตรงนี้เลย ใส่หมุดไป กดให้ดังกึกนะครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้ว ใส่ซิม ใส่ เอส ดี card ตรงนี้เลย จากนั้นก็เปิดเครื่องขึ้นมา เปิดเครื่องขึ้นมาได้เลย ก็จะเห็นหน้าอย่างนี้นะ ก็ถ้าไม่เป็นไทยก็เลือกเป็นไทยนะครับ เป็นเมนู ผมขอใส่เคสหน่อยแล้วกัน โอเค กดเริ่มไปได้เลยครับ จากนั้นครับก็ติ๊กเลือกครับ ไฟบังคับอยู่แล้ว การส่งข้อมูลเราจะไม่ส่งก็ได้แล้วก็ติ๊กเอานะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการยังไงไหม ก็ยินยอมไป ก็กดตั้งค่าเองไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเราผูกไว้หลายเครื่องก็ใช้เป็นอันหนึ่งกับอันสองได้เลย อันนี้ผมขอตั้งค่าเอง คลิกเข้าไป คลิกมาแล้วก็เลือกเป็น Wi-Fi นะครับ การเชื่อมต่อเราต้องมี Wi-Fi คลิกชื่อ Wi-Fi เข้าไป ใส่ชื่อแค่นั้นครับ ตามมาตรฐาน กดเชื่อมต่อเข้าไป กดถัดไปได้เลย รอระบบซิงค์ข้อมูลครับ เตรียมข้อมูลสักครู่หนึ่ง โอเคครับ ต่อไปครับ คัดลอกข้อมูลหรือเปล่า ถ้าไม่ อันนี้เป็นเครื่องเพียวๆ ผมก็ไม่ละกัน จะไม่ยุ่งกับส่วนใดเลย จะเป็นข้อมูลสดๆ เครื่องจะได้แบบ ลื่นๆ หน้าที่คือนิ้วเดียวครับ จิ้มไปเรื่อยๆ อันนี้คือสำคัญแล้ว เราต้องเชื่อมเมลของเราเข้าไป Google ผมก็จะเซ็นเซอร์ไว้นะ เมลตรงนี้ ป้อนรหัสผ่านไปครับ ระบบก็ส่งไปที่เมลแล้วเราก็ต้องไปเช็คที่เมลของเราว่ามีอะไรส่งไปไหม ไม่มีอะไรส่งก็ส่งต่อ ส่งอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ถ้าเกิดว่าล็อกผมเคยล็อกอินไว้แล้วไง ทีนี้ก็กดไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะให้เราเลือกส่งไปที่เบอร์ มันจะส่งอันนี้มาให้นะ แล้วก็กรอกเลยตามที่เบอร์ โอเค จากนั้นก็กดตกลงไปได้เลยครับ ฉันยอมรับไปเรื่อยๆเลย โอเคครับ สำรองข้อมูลหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องนะครับ ผมจะไม่สำรองไว้เลย เดี๋ยวมันจะขึ้นไปบนคลาวด์ เดี๋ยวมันจะเปลืองเนื้อที่ของเมลเรา ส่วนอื่นๆก็ใช้งานตามปกติ ยอมรับไปเลยครับ สแกนลายนิ้วมืออะไรไหม กดข้ามไป ข้ามเลย ตั้งคำถามไหมกับ เอ ไอ ไม่ต้อง ตอนนี้ผมก็ข้ามไปเลย เข้าถึง Assistant ไหม ผมข้ามไปก่อน ผมจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก Assistant ตอนนี้ เป็นฟีเจอร์เสริมของ Samsung เขานะ ก็กดเชื่อมต่อ Gmail ได้เลยครับ Google หรือจะเข้าสู่ระบบด้วย คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือหมายเลขก็ได้ ส่วนนี้ก็ทำข้อตกลงไปนะครับ เป็นไฟล์บังคับอยู่แล้วต้องกด ยินยอมไปครับ เลือกทีม ดักดักก็ขอดักดักหน่อยละกัน รอระบบซิงข้อมูลสักครู่ครับ มีแอปอะไรบ้าง Smart Tutor โอเค กดไป ตัวฟรีของ Samsung นะครับ คุณพร้อมแล้ว กดไป ซิมหนึ่งตั้งค่าถูกต้องไหม เบอร์ถูกต้องไหม กดไป กดดำเนินการต่อไปได้เลย แอปที่ต้องติดตั้ง ถ้าไม่ต้องติดตั้งก็ติ๊กออกให้หมดนะครับ แอปที่แนะนำ เสร็จสิ้น เรียบร้อย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ จะสังเกตได้ว่าระบบเนี่ยก็จะโหลดมาแล้วนะครับ เริ่มโหลดข้อมูลต่างๆ ปล่อยเขาไปนะครับ ให้เขาโหลดให้เสร็จ ให้เขาซิงค์ให้เสร็จ เราก็มาตรวจสอบที่การตั้งค่าดูครับ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ ตัวนี้จำเป็นครับ ตัวนี้ก็ ระบบแจ้งว่าเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยว พอมันอัปโหลดอะไรเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กดอัปเดตอีกทีหนึ่ง ต้องมาคอยอัปเดตตรงนี้นะ อัปเดต โอ เอส ให้เป็นเวอร์ชันหรือว่า Android ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน สิ่งสำคัญอย่าลืมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องกลับมา อันนี้เสร็จแล้วปิดไป กำลังติดตั้งแอปใส่ เอส ดี card แล้ว เอส ดี card ใช้งานได้วิธีการตรวจสอบตรวจแสงสว่าง เปิดสไลด์ดู สัมผัสตามหน้าจอไหม ที่ต้องลองก็ต้องลองให้หมดนะครับ สัมผัสแสงสีเสียง ไมค์การได้ยิน ลำโพง
สายฮีโร่ห้ามพลาดกับ bucket ไอรอนแมนจากเมเจอร์ซีนีเพล็กขอบอกว่าลาย bucket นี้คือเท่มากๆ ใครที่ไม่มีถือว่าพลาดสุดๆ เพราะเขาสามารถกดเปิดไฟอัญมณีห้า
ก็ที่ช้าคือตามสเปคนะครับ มีโหลดอะไรด้วย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมลองโทรเข้าเครื่องอื่นนะครับ โทรคุยดูไมค์ดูว่าลำโพงลำโพง ลำโพงธรรมดา ลำโพงแบบเปิดลำโพงนี่ใช้งานได้ดีหรือเปล่า ในส่วนนี้ผมได้ทดสอบไปหมดแล้ว ผมจะไม่ได้ทดสอบให้ดูนะครับ การโทรเข้าโทรออกดูว่าสัญญาณโอเคเปล่า เปิดเน็ตได้ไหม อันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดเน็ตนะ ผมใช้เป็นเน็ต Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับ การเซตค่า สำคัญก็อย่าลืมเข้าไป Google นะครับ ก็สามารถโหลดสกง Skype ได้ได้เลย Google Store ตรงนี้ Skype เราก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ หรือว่าคีย์บอร์ดเราไม่โอเค เราต้องการขยายเราก็ไปตั้งค่าได้เลย ในการตั้งค่านะครับ หรือว่าจะโหลดเป็น อีโมจิคีย์บงคีย์บอร์ดมาใช้งานได้ สามารถเชื่อม Google Drive ได้นะครับ เราก็ไป Google Drive แล้วก็ไปโหลดแอปปกติเลยครับ ติดตั้งแล้วก็เชื่อม เวลานั้นเราก็จะแชร์งานแชร์ไฟล์เข้า Drive ที่เราผูกไว้ได้เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ